สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่ 8 นะครับ กันยายน 2568 นะลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับ จะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับชมเลยนะครับลาวสตาร์4กับ5นะครับ เด่นนะลูดวิ่งนะ ส่วนชุดวินก็ 4 5 6 7 8 9 0 นะครับ ชุดวินนะ ส่วนชุดเจาะก็เน้นที่ 58 59 50 นะครับ 48 49 40 นะ ใครชอบ 6 กับ 7 ก็เอามาใส่นะครับ แต่อาจารย์ก็ชอบ 9 กับ 0 เหมือนกันนะใครชอบ 9 กับ 0 ด้วยก็เอาไปลูดไปวิ่งได้นะ ครับแต่มันจะมาคู่กันกับ 4 กับ 5 หรือเปล่าก็ไม่รู้4 กับ 5 กับ 6 เนี่ยก็เด่นนะ ใครชอบ 4 5 6 ก็สามารถนำไปใช้ได้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ตัดสินใจเอาไปลูดไปวิ่งนะครับ ประมาณนี้นะ 9 กับ 0 ก็ชอบครับงั้นเถอะ 9 กับ 0 นี่ต้องมาตัวหนึ่งแหละคิดว่า ใครชอบ 9 กับ 0 ก็เอาไปลูดไปวิ่งได้นะครับ เอาไปจับคู่กันจับแบบยาวๆหน่อย ก็แบบยาวๆหน่อยป้องกันไว้ ครับ อย่ารักตัวเดียวชอบตัวเดียวอัดตัวเดียวนะครับ เอาเงินที่อัดทั้งหมดมากระจายกันดีกว่าได้น้อยดีกว่าได้มาก อันนี้ดีกว่าเสียนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้คิดถูกหรือเปล่าไม่รู้ อาจารย์เล่นแบบนี้ไม่รวยทักทีเลย <laughs> ได้นิดๆได้นิดๆได้นิดๆพอเสียเสียมุบหมดเลย ขอบคุณนะครับ สมาชิกที่โอนเงินมาช่วยอาจารย์เยอะแยะเลย20 บาท 30 บาท 50 บาท 100 70 80 ก็ได้นะครับ100ก็ได้200ก็ได้500ก็ได้แล้วแต่นะครับ ตามกำลังที่เรามีนะ ประมาณนี้นะครับ อาจารย์ก็จะแบ่งเป็น3ส่วนนะค่าไฟค่าเน็ต แล้วก็แบ่งไปไว้ทำบุญด้วย ตั้งใจว่าจะไปซื้อโลงศพอ่ะ ซื้อโลงศพถวายวันเกิดอ่ะ ให้ผีไม่มีญาติผียากจนทั้งหลายแหล่นั่นแหละเขาไม่มีโลงศพใส่เขาก็ช่วยเขาได้ผลไวนะ ช่วยคนตายเนี่ยได้ผลไวจริงๆ โดยเฉพาะถ้าเกิดอาจารย์ซื้อโลงศพไปถวายปุ๊บเนี่ยมีคนเสียชีวิตแบบผิดปกติก็คือตายโหงอ่ะ มาบังเอิญมาเอาโลงศพที่อาจารย์ถวายไปพอดีเนี่ยโอ้โชคมโหฬารเลยล่ะ เขาขอบคุณเรานะเขามาขอบคุณเราได้ผลไวจริงๆเพราะอาจารย์ทำบ่อยๆนะครับ แต่อาจารย์ไม่ได้ไปเฝ้านะว่าโลงนี้เอาไว้ใช้ให้เฉพาะคนที่ตายโหงนะ <laughs> หมายถึงว่าศพไหนที่ยากจนก็เอาสามารถเอาไปได้หมดนะครับ ไม่มีทางเลือกนะไม่ใช่ไม่มีทางเลือกหรอกไม่เลือกใครจะเอาไปใช้ก็อนุโมทนาบุญด้วยกันแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ตามนี้เนาะขอขอบพระคุณมากๆ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆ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 ครับ สวัสดีครับ